พริกบ้านสวนเรานะคะ แดงละ
พริกบ้านสวน
เก็บพริกบ้านสวนไปกินนะคะ
แม่ ถ่ายคลิปอะไรอยู่
ถ่ายเก็บพริกกะลูก พริกบ้านสวนเราแก่แล้ว
จะอยู่บนเสาไฟ
แดงๆสวยๆนะคะ
จะอยู่บนเสาไฟ
เหรอ
อือฮึ
ในป่าฟักทองนะคะ ฟักทองบังสมิธเลย เจ๊แม่มาช่วยเก็บพริกเหรอ
กลัวแสบตา
เหรอ
อือฮึ แม่ไม่เห็นจริงเหรอ แม่ไม่เห็นพริกจริงเหรอ
คะ เห็น ช่วยกันเก็บจะได้เสร็จเร็วๆไง
ไม่เอา ก็เสียตา แม่ไม่เห็นพริกใกล้ๆตัวแม่เหรอ ฮะ แม่ไม่เห็นพริกตรงนี้เหรอ มาดู
เห็นอยู่
ทำไมไม่เก็บ
ก็จะเก็บอยู่ ฟักทองเล็ก
แม่จิ้มเจ้าลูกบวบ
เหรอ
อ่ะฮะ
ลูกบวบโตหรือยัง
ดูนี่ แม่ ดู
อ๋อ โตแล้ว
เก็บเลยไหม
ยัง ให้มันโตอีกนิดก่อน
โอเค แม่ไม่เห็นเหรอ สีเขียวๆไม่เก็บเหรอ
เห็น แม่จะเก็บอยู่
เหรอ
ต้นนี้ดกมากเลย
เจอแล้ว
ต้นมะละกอ
ดินดินดินดุนมาดินดินดินดุน
ต้นนี้ดกมากเลยเจมส์พริกเรา
เหรอ
ใช่
ร้อนแดด
ร้อนแดดก็เข้าบ้านสิคะ
ไม่จะเข้าสวนผักแม่
เข้าสวนผักล่ะ
ใช่ ดินดินดิน
พอแล้วมั้งกินไม่ทัน เดี๋ยวค่อยมาเก็บเอาใหม่เนาะ
ใช่ สีมาบอ